สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆกับตัวหุ่น Metal Robot Strike Freedom Gundam นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ Box Art กันนะฮะ ที่ด้านซ้ายบนนะครับจะมีโลโก้ของ Metal Robot Tamashi แล้วก็โจโกกินนะครับบ่งบอกว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีส่วนผสมของ die-cast นะครับก็คือเป็นหุ่นโครงเหล็กนั่นเองนะฮะลงมานะครับก็จะเป็นชื่อของ Strike Freedom Gundam นะครับแล้วก็ภาพ art ของตัว Freedom นะครับแถบทองตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนไว้ว่า Hybrid Material นะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ของ GundamSeedDestiny นะครับผลิตตอนปี สองพันสิบแปด Made in China นะครับส่วนมุมขวาล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนทามาชิแล้วก็ Bandai ครับอ่าแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับบอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ภาพเฉยๆนะครับ ตัวสินค้ากับตัวภาพเนี่ยอาจจะไม่ตรงปกกันนะอ่าก็มีเขียนคำเตือนไว้เล็กน้อยแล้วนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีภาพ action ตัวอย่างของ Strike Freedom นะครับแล้วก็มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโครงในนะครับแล้วก็มีการชุบสีทองนะฮะคือเป็นจุดเด่นของตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ถัดมาครับเรามาดูคู่มือกันนะอันนี้เป็นกระดาษธรรมดามากเลยนะแล้วก็เป็นภาพขาวดำนะครับ ก็เหมือนไม่ค่อยลงทุน <laughs> โอเคนะฮะหน้าแรกก็จะบอกรายละเอียดวิธีติดตั้งอุปกรณ์นะฮะ หน้านี้ก็เช่นเดียวกันครับด้านบนก็จะมีรายชื่ออุปกรณ์ที่ให้มาในเซตนี้นะครับ ด้านหลังครับ นี่ฮะเป็นกระดาษคู่เดียวนะฮะธรรมดามากถัดมาครับอุปกรณ์ที่ให้มาครับเริ่มจาก beam rifle ก่อนเลยนะฮะลวดลายค่อนข้างที่จะธรรมดามากเลยนะฮะนี่นะฮะ มีดีก็คือติด decal มาให้นะฮะส่วนลูกเล่นนะครับสามารถพับด้ามจับได้นะนี่นะครับแล้วก็อันนี้ ดึงออกมานี่นะฮะส่วนอีกอันนึงนะครับก็บิดที่ตูดนี่นะฮะแล้วก็เอาอีกอันนึงมาเสียบตูดมันนี่ฮะเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้นะต้องบอกเลยว่าลวดลายน้อยมากจริงๆนะอันนี้นะครับ ถัดมาครับ beam saber นะให้มาคู่หนึ่งนะครับตรงด้ามจับตรงนี้เนี่ยจะมีเขียนอักษรไว้อยู่นะครับก็จะเห็นอักษรชัดเจนนะครับตรงนี้ ถัดมาครับมือก็ให้มาประมาณสี่คู่นะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าแบมือนะฮะ อันถัดมาครับอันนี้จะเป็นแบบว่ากำนะฮะอันนี้น่าจะเอาไว้ใช้กับ beam saber นะฮะ ถัดมาครับอันนี้จะเป็นแบบว่าจับพวกอาวุธปืนนะฮะ อันถัดมาครับโล่แสงนะให้มาคู่หนึ่งนะครับสีก็จะเป็น clear ใสสีออกน้ำเงินนะฮะไม่ฟ้าเท่าไหร่นะถัดมาอันนี้ก็จะเป็นแกนที่เอาไว้ติดกับตัวดากูนะให้มาทั้งหมดแปดก้านด้วยกันนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นชุดที่เอาไว้ยึดกับตัวหุ่นเข้ากับฐานนะเนี่ยเราสามารถเอาแกนมาติดที่ตรงนี้ได้เลย ฐานที่ให้มานะครับก็จะเป็นสีดำนะแล้วก็มีโลโก้ของ Metal Robot Tamashi นะครับเป็นอักษรสีทองนะครับพร้อมกับชื่อ Strike Freedom Gundam นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะดูหรูหรานะอันนี้นะ ถัดมาครับชุด backpack หรือปีกของมันนะครับโทนสีหลักๆก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะฮะสีดำตรงนี้เนี่ยสัมผัสแล้วรู้สึกว่าจะเป็นแบบว่ากึ่งเงากึ่งด้านนะฮะส่วนสีน้ำเงินตรงนี้ออกเป็นสีแบบเงามันนะฮะ ก็ทรง detail เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าเรียบๆเลยนะมีดีที่เป็น decal นะครับสามารถอ่านอักษรได้ชัดเจนนะครับอย่างตรงนี้ก็ Super Dragoon System นะฮะเนี่ยอักษรชัดเจนนะฮะแต่ลวดลายเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียบๆนะฮะจะบอกว่างานธรรมดามากก็ได้นะอันนี้นะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับลูกเล่นก็กางปีกนี่ฮะ ธรรมดานะไม่มีกลไกอะไรมากมายนะอันนี้นะครับ อ่าน่าจะประมาณนี้นะครับกางปีกออกมาแล้วนะฮะส่วนที่ดากูลนะครับสามารถสไลด์ตรงๆออกมาได้เลยนะฮะ นี่ครับ ก็สีทองตรงนี้เนี่ยสัมผัสแล้วจะเป็นผิวแบบด้านนะฮะ ถัดมาครับเรามาดูโทนสีตัวหุ่นกันบ้างนะโทนสีหลักๆของมันก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับแล้วก็จะมีสีเทานะครับตรง body ก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงเอวก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็มีสีตัดที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็โครงในของมันเนี่ยจะเป็นพวกสีทองนะครับสีทองเนี่ยออกดูเงานิดนึงมาดูจุดขยับกันบ้างนะฮะเริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะฮะก็สามารถบิดซ้าย บิดขวาได้ปกตินะฮะ ก้มหน้าก็ได้ประมาณนี้นะครับเงยหน้าขึ้นอันนี้สุดละนะครับ ตรงไหล่ไม่สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็หมุนได้ปกตินะฮะหมุนไปถึงข้างหลังก็ได้เลยนะนี้นะครับส่วนจุดขยับที่แขนนะครับก็งอได้หนึ่งอ่ะได้แค่นี้เอง เอาหลุดอีกโอ้โหนะครับหลุดง่ายมากนะนี่ฮะที่แขนไม่สามารถงอได้ละแค่นี้เองนะครับพอหลุดมานะครับก็จะเห็นจอยข้างในครับค่อนข้างที่จะเล็กมากนะนี่นะเล็กมากครับนะก็เวลาบิดก็คิดว่าต้องระวังนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวบิดมากๆหักได้นะที่เอวนะฮะก็สามารถงอได้แค่นี้เองนะฮะค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ บิดซ้ายบิดขวาก็โอเคนิดนึงนะฮะเหมือนงานกันพลาเลยนะที่กระโปรงนะครับก็จะเปิดซ้ายเปิดขวาขึ้นมาได้นะฮะแยกกันต่างหากนะฮะ ส่วนขานะครับก็สามารถงอได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะโอเคได้อยู่โอเคครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นี่ โอเคถัดมานะครับฝ่าเท้าล่ะ ฝ่าเท้าก็อ่ะ บิดสามารถบิดลงมาได้ขนาดนี้นะ หมุนได้ปกติโอเคนะขารู้สึกว่าจะหลวมนิดนึงนะเนี่ยขยับนิดเดียวก็ไปได้ไกลเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ นี่ฮะตกลงมาเลยนี่โอเคอีกข้างหนึ่งก็ อีกข้างหนึ่งโอเคอยู่นะไม่ค่อยหลวมเท่าไหร่โอเคครับที่ด้านหลังนะครับก็จะมีอักษร B กับ China นะครับก็คิดว่าน่าจะมาจากคำว่า Bandai นะฮะแล้วก็ฐานผลิตอยู่ที่ China เมืองจีนนะฮะที่น่องด้านหลังนะครับตรงนี้จะมีช่องสำหรับเปิดไอพ่นขึ้นมานะ นี่ครับก็จะเป็นสีทองด้านในนะ ปืนที่เอวนะครับก็สามารถกางออกมาได้เลยนะลูกเล่นก็ไม่ซับซ้อนนะนี่ครับประมาณนี้แล้วก็พับเก็บ สามารถย้ายไปเก็บด้านหลังได้นะครับก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยสไลด์ลงมาได้เลยนะครับกระโปรงหลังนี่ฮะอ่ะ สไลด์ลงมาละแล้วก็ ส่วนตรงเอวก็เลื่อนเก็บไปด้านหลังนี่ อีกข้างหนึ่ง อ่านี่ฮะ ก็น่าจะประมาณนี้ ขาค่อนข้างที่จะหลวมมากครับพอจับปุ๊บเนี่ยมันเอียงไปหมดเลยอ่ะต้องจับสองข้าง โอเคนี่ฮะประมาณนี้นะครับ พอเลื่อนไปเก็บด้านหลังนะครับก็สามารถเอา beam rifle มาเก็บที่เอวได้นะ ตอนนี้นะครับก็นำ backpack ไปติดที่ตัวหุ่นแล้วนะครับก็เพิ่มน้ำหนักเข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็ถ้าวางตำแหน่งเท้าไม่ดีเนี่ยตัวหุ่นก็สามารถล้มได้นะแต่โดยรวมแล้วก็โอเคอยู่นะครับหุ่นสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ลองกางปีกแล้วก็ยืนดูนะครับก็ยังโอเคอยู่สามารถยืนได้นะครับอาจจะมีเอวตกบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้หลวมมากครับแต่บางทีมันเหมือนว่า backpack เนี่ยมันหนักแล้วมันก็เลยทำให้เอียงไปด้านหลังตอนนี้นะครับก็นำหุ่นไปติดตั้งที่ตัวฐานแล้วนะครับแล้วก็ทำท่า action เล็กๆน้อยๆนะครับก็ดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเล่นง่ายครับอันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาติดโล่แสงกันดูนะฮะก็ถอด part สีแดงอันนี้ออกมาก่อนนะ แล้วก็นำโล่แสงนี่ฮะแล้วก็ติด part ที่เขาให้มาอันนี้นะครับเอาไปติดที่แขนแทนนะฮะ อ่านี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ เพิ่งสังเกตนะฮะว่าดาบคู่ของมันเนี่ยไม่สามารถประกอบติดกันได้นะฮะปกติแล้วเนี่ยดาบของ Freedom อ่ะมันจะประกอบติดได้แต่อันนี้ทำไม่ได้นะฮะเปลี่ยนมาถือปืนบ้างนะฮะแล้วก็ยื่นแขนออกไปทำท่า action ดูนะครับตรงแขนตรงนี้เนี่ยโอเคอยู่นะครับไม่ตกลงมานะถัดมาตอนนี้นะครับก็เอา beam rifle สองอันมาประกอบกันนะฮะก็จะมีแขนตกบ้างเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะตรงข้อแขนตรงนี้บางทีรู้สึกว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ไหวถ้ายื่นไปตรงๆแบบนี้เนี่ยฮะข้อแขนมันรับไม่ไหวนะฮะจะตกแน่นอนนะฮะเพราะงั้นนะฮะถ้าจะถือมือเดียวก็ต้องงอข้อศอกนิดนึงนะให้ปลายปืนเนี่ยมันชี้ขึ้นไปนะฮะข้อแขนก็ได้ปรับขึ้นไปได้ด้วยนะฮะ หรือเราจะใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยมาประคองช่วงตรงกลางของปืนนะฮะแล้วก็มืออีกข้างนี้นะครับก็เอียงไปอีกด้านหนึ่งนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันจัดท่าได้สมบูรณ์นะฮะ ถัดมาตอนนี้นะครับก็นำ backpack มาติดตั้งแกนที่ยึดกับตัวดากูลนะฮะก็มีทั้งหมดแปดขานะฮะดูทรงแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับแมงมุมเลยนี่นะฮะ การประกอบอันนี้ก็ไม่ยากมากนะฮะก็เอามายึดกับตัวที่เขาให้มาได้เลยนะฮะไม่ยากมากครับ พอเตรียม backpack เสร็จนะครับก็นำมาใส่ที่ตัวหุ่นแล้วนะครับพอมาดูแบบนี้ปุ๊บค่อยสมกับราคามันหน่อยนะโอเคครับก็อลังการไปเลยนะฮะ ตอนจัดท่านี้นะครับก็จะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือตรงฐานของมันตรงนี้เนี่ยครับแกนของมันตรงนี้นะฮะมันรับน้ำหนักไม่ค่อยอยู่ครับพอมันรับไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยเอียงมาข้างหน้าตรงนี้ได้เลยเนี่ยฮะ ตรงแบบนี้นะฮะก็ระวังนิดนึงนะครับ โอเคครับเรามาสรุปกันนะฮะว่า Metal Robot Tamashii Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงนะข้อดีนะครับก็อาจจะเรื่องของมีส่วนผสมของ die-cast เป็นโครงเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ชุบสีทองนะฮะทำให้ตัวจุดเด่นของ Freedom มันก็เลยดูอลังการขึ้นมานะครับส่วนจุดอื่นนะครับก็อาจจะเรื่องของการจัดท่านะครับจัดท่า action เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยยากมากกลไกก็จะไม่ซับซ้อนมากด้วยตรงจุดของปีกของมันนะฮะ แล้วก็ในชุดของมันเนี่ยก็จะมีแกนที่ยึดติดกับตัวดากูลมาเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะเป็นข้อดีของมันเลยนะไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ตัวหุ่นนะครับ detail ต่างๆเนี่ยมันดูเรียบง่ายเกินไปนะฮะคือแบบเรียบง่ายนี่แบบ แทบจะไม่มีลายเลยอะตัวหุ่น <laughs> นะครับคือแบบเป็นงานที่แบบเรียบๆอะฮะดูที่ตัวปืนฮะเนี่ยฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะลวดลายแบบน้อยมากจริงฮะอันนี้นะครับส่วนข้อเสียอื่นๆของตัวงานสำเร็จรูปเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของตำหนิเรื่องสีนะครับแล้วก็เห็นรอยประกอบนะมันอาจจะไม่ได้เนี้ยบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอาจจะต้องเจอตำหนิพวกนี้อยู่นะครับก็ทำใจไว้นะครับเนี่ยครับตรงสีทองตรงนี้เนี่ยมันจะมีคราบเลอะสีน้ำเงินอยู่ แล้วก็จุดขยับนะฮะตัวนี้ที่ผมบอกไว้ก็คือจุดขยับของมันเนี่ยบางจุดเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวม โดยรวมสำหรับผมนะครับตัวนี้นะฮะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคก็แล้วกันนะ ตัวเล็กนะครับจัดท่าได้ง่ายแล้วก็ไม่กินพื้นที่เยอะนะครับก็เลยคิดว่าถือว่าโอเคอยู่แต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงถ้าราคามันไม่เกิน สามพัน น่ะก็คิดว่าโอเคอยู่น่าน่าเล่นน่าเก็บ งาน Metal Robot นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ได้นะ สามพัน ปลายๆ สี่พัน กลางๆนะฮะแล้วแต่ตัวนะครับ พูดถึงราคานะครับตัวนี้เองก็ราคาสูงอยู่นะฮะราคาประมาณ สี่พันหกร้อย นะตามราคากล่องเมื่อกี้นี้ที่ผมดูไว้นะครับแต่ว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยซื้อตอนช่วงที่เขาลดราคานะครับก็เหลืออยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สองพัน ปลายๆนะฮะงาน Metal Robot Tamashi นะครับก็ยังมีออกมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับต่างจากสินค้าตัวแรกๆนะครับตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาแรกสุดรู้สึกจะเป็น Double O หรือไม่ก็ New Gundam สองงานนั้นนะรู้สึกว่าโดนตำหนิเยอะมากครับโดยเฉพาะน่าจะเป็น Double O อย่าง Double O นะครับก็ตอนที่ไปเกาะดูตู้โชว์เนี่ยก็ส่วนตัวเลยคิดว่ามันเหมือนงาน high grade เลยคือแบบเรียบมากครับซีรีส์หลักที่ผมเห็นก็จะเป็นของภาค SEED เนี่ยแหละเยอะมากครับมีทั้งเอ่อ Justice Destiny Akatsuki ถ้าภาคอื่นก็จะมีพวก New Gundam บ้างนะครับแล้วก็พวกซีรีส์สามก๊กแล้วก็พวก Knight Gundam ก็คือยังออกมาเรื่อยๆนะ detail ต่างๆก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มีเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องอะไรนะโคสเกียร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็จะมีเรื่องอื่นด้วยนะครับของงาน Metal Robot ก็แนะนำครับว่าบางทีเนี่ยเราไปดูตัวโชว์ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นงานใหม่หรือว่างานที่เรายังไม่มั่นใจเนี่ยราคาแพงด้วย ซื้อมาถ้ามันไม่ตรงปกเนี่ยเสียดายเงินครับนะฮะก็แนะนำว่าถ้าเขามีตัวโชว์เราไปยืนดูเกาะตู้โชว์เขาดูก่อน <laughs> นะฮะโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย